เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยนะครับสวัสดีปู่ฤาษีนะครับผม
สวัสดีสวัสดี
ครับครับผมวันนี้ก็โทรมาขอแนวทางปู่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
เหลืออีกกี่วันหรือว่าวันนี้8ใช่ไหม
วันนี้28ครับปู่
9 30 31เหลือ3 วันเนาะ
ครับครับปู่มีสูตรคำนวณจะปล่อยเพิ่มหรือเปล่าครับปู่
มีแล้วก็เลขฝันด้วยฝันเมื่อคืนนี่ ฝันจำได้ ตื่นมาตี 3 กว่า
ครับ
เงียบแบบได้แล้ว
ฝันเมื่อคืนใช่ไหมครับปู่
ได้ฝันเมื่อคืนนี่ตอนตี 3 กว่าตื่นขึ้นมา
ฝันว่ายังไงครับปู่
ฝันว่ามีคนมาขอซื้อกล้วย ลูกกล้วย เขาเรียกว่าหน่อกล้วยเนาะ
ครับ
ผมซื้อมาปลูกเขามา2 คน แต่คนผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ผู้ชายนั้นจำได้ว่าแกตายไปแล้ว แกเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่า
ครับ
แต่ผู้หญิงนี่ยังอยู่เป็นลูกของเพื่อนเรารู้จักพ่อเขาอยู่ จะมาซื้อกล้วยโอ้ยกล้วยช่วงนี้ก็ไม่มี ก็ออกปลูกแล้วบางส่วนก็เหลือก็ไม่เยอะบอกก็เลยคุยกัน พอคุยกัน เขายังไม่ออกจากบ้านเขาก็ถอยรถมาเขาจะมันจะ เอารถมาบรรทุกกล้วยนั่นแหละ ก็ไม่ได้ดูทะเบียนเขาดูมันจะเป็น มันเป็นรถมีคอกมันกับรถบรรทุก เห็นข้างหลังเอารถมาใส่นี่ มาอีกกลุ่มหนึ่งก็มีแม่ค้ามาจากตลาดก็มาถามเหมือนกันว่าจะมาซื้อกล้วยเหมือนกันนี่แหละ มากันใหญ่เลยว่ากล้วยกำลังขาดแคลนเลยก็อยากได้กล้วยกันเยอะเลยช่วงนี้ว่าไง ในตลาดไม่มีขายก็เลยมา ก็มีคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนั่นแหละแม่ค้า ก็ได้คุยกันเรื่องกล้วยนี่แหละ
แล้วปู่ได้ขายกล้วยให้เขาไหมครับปู่
ก็กล้วยมันยังไม่ใหญ่ไม่ได้ขายให้
อ๋อ
มันยังไม่ได้ขายให้ที่คุยกันเมื่อคืน
ครับ
เพียงแต่ว่าเรามีอยู่แต่เรายังมันยังไม่โตล่ะ ยังไม่พร้อมขายเลย
ครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งปู่เขียนสูตรเอาไว้ยังไม่ได้ซื้อก็ไม่รู้
อ๋อสูตรตัวไหนครับปู่
บอกได้เลยเนาะ
ครับ
มา2 คนเมื่อคืนก็ตรงกันไม่สูตรปู่อยู่นะ
ครับครับปู่
ปู่เขียนเอาไว้9 2 9 298เลย
298อ๋อไอ้ตัวนี้เป็นสูตรตัวไหนครับปู่298
สูตรในมันหลายสูตรปู่ก็เลย ตัวที่ปู่ชอบมาแหละมันเขียนไว้ตั้ง3-4 หางหมดนะ
อ๋อ
แต่ว่าจะบอกแค่2 หางเพราะว่ามันชอบอยู่สองหาง
ครับ สูตรตัวนี้ปู่ได้ทำย้อนหลังดูไหมครับปู่
ไม่ทำเพิ่งมาใหม่
ครับ
วันนี้เขียนสูตรหลายสูตร2ตัว3ตัวสูตรหลักร้อยหลักสิบเขียนจนเหนื่อย
ครับ
จะมาตัวไหนกันเนี่ย
ครับครับปู่ถ้างั้นตัวที่ปู่คัดมามีตัวไหนบ้างครับปู่
มี ตัวที่สองนี่มี63
ครับ
6 636
อ๋อ636
ผมว่า2กับ3มันต้องมาแน่นอนวันนี้ตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ในฝันว่ามีผู้หญิงผู้ชายมาสองคนมารอบแรก จะมาขอซื้อกล้วย ซื้อไปทำพันธุ์ซื้อไปปลูกนั่นแหละ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าหน่อกล้วยเนาะแต่ปู่ไม่ตีเป็นหน่อปลูกตีว่าเป็นพันธุ์กล้วยก็เลยตีเป็นว่า กล้วยปลูกก็8กล้วยก็9ก็เลยตี298
ครับ298
ได้
อ๋อซึ่งมันตรงกันกับเลขสูตรใช่ไหมครับปู่
มันตรงกันพอดีเลย
อ๋อ
เขียนเอาไว้
ครับครับโอ้แล้วมันก็ตรงกับสูตรบนที่ปู่ให้มาตอนต่องวดด้วยนะครับปู่
มันมีสองตัวด้วยใช่ไหม
ครับมี82แล้วก็มี98ด้วยครับปู่
<laughs> ตรงกันเลย
เออตรงกันกับสูตรที่ปู่ให้มาต่องวดเลยครับ
มันไม่ต้องตัดยากเลย92 98แล้วก็มี82ด้วยนะ
ครับ ครับ ถ้างั้นก็คือจับมาใส่กันเป็นเลข3ตัวเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่มันในฝันก็ตีได้แค่นั้นแหละเพราะมันต้องมี3ตัว
อืมครับ
เพราะถ้าปู่ฝันเกี่ยวกับกล้วยมันจะแม่น มันแม่นเมื่อตอนฝันเห็นเครือกล้วยอยู่ในน้ำคือเครือเดียวเครือหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
อยู่ในน้ำเครือหนึ่งไอ้นั่นก็แม่นเป๊ะเลย3ตัวเลย
อ๋อครับครับปู่
อันนี้เขาจะมาซื้อกล้วยแต่ว่าเอาไปทำพันธุ์ เอาไปทำพันธุ์ก็เอาไปปลูกนั่นแหละ
ครับ
ก็ปลูกตีง่ายๆเลยก็เลยตีมาสองคนก็ตีสองเลย2298
ครับ
ก็เลขเราคำนวณเอาไว้อยู่มันตรงพอดีเลย
อืมครับแล้วสูตรที่ปู่ทำได้298มันเป็นสูตรบนหรือสูตรล่างครับปู่
ก็ไม่ฟันธงมันงวดที่แล้วเขาว่า163มันยังดันมาล่างเนาะ
ครับ
ปูไม่ฟันธงไม่กล้า
ถ้างั้นให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับปู่
กันไม่เลยที่ให้ไปชุดก่อนมันตรงกันเนี่ยกันไปเลย
ครับ
ยังไงก็เขียน เครื่องหมายคูณไว้ด้วย
อืมครับครับปู่ได้ครับ ครับแล้วสูตรที่ปู่ให้มาแต่ต่องวดก็ไม่ทิ้งใช่ไหมครับปู่
ไม่ทิ้งอันนั้นถือว่าใช้ได้เลย ก็เราทั้งบวกทั้งลบเราคำนวณอยู่นั่นเลย
ครับ อืมครับครับก็คือพักหลังๆมาปู่ทำสูตรคำนวณปู่ไม่ค่อยได้คำนวณย้อนหลังดูใช่ไหมครับปู่
ใช่ ปู่จะเดินหน้าว่ามันยังไงล่ะมัน ไม่จำเป็นหรอกว่าถ้าคำนวณไปก็ทำให้เหมือนกับเล่าประวัติ ย้อนหลังปู่ก็ไม่ชอบประวัติดีประวัติชั่วอะไรปล่อยเราเดินหน้าดีกว่าเพราะว่ามันเป็น มาตรฐานของเราแล้วว่ายังไงก็ต้องเดินหน้า
ครับ
มันแต่ละระยะไหนก็ไม่รู้ว่า จะเดินไหมไม่เดินถ้าเดินบางทีเดินก็เดินก้าวเดียวก็จบก็มีมันไม่ไปสองก้าวเลย เอางวดเดียวจบอย่างนี้แล้วก็3-4 งวดมาโผล่อีก เชื่อไม่ได้
ครับ
ก็ถือว่าจะทำให้ เปลี่ยนแปลงตลอด อันไหนถูกใจก็จะเอานั้นทำไม่เยอะแต่ไม่ถูกใจมันไม่ถูกกับตรงที่เราฝันว่าจะมีตัวไหนพอดีมันมาฝันประกอบกันไงก็เลย เชื่อว่าตัวนี้
ครับ ก็คือถ้าเกิดสูตรไหนมันเดินดีตรงๆก็เก็บมันไว้ถ้ามันเดินไม่ดีก็ทิ้งใช่ไหมครับปู่
ก็มีแค่นั้นไม่ว่าอะไร ถ้ามันขึ้นสนิมมันเกินแล้วก็ไม่เอาแล้ว
ครับ
ก็ต้องหาใหม่
ครับ ถ้างั้นก็คือว่าสูตรที่ปู่เอามาลงในงวดนี้ในคลิปนี้ก็คือเป็นสูตรที่ปู่ทำมาอันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมครับปู่ที่เอามาลง
ใช่ปู่ทำไปหลายเลขแต่ว่าจะชอบไม่ชอบพอดี อันไหนที่ไม่ชอบก็ตัดทิ้งไปอันไหนที่มันบังเอิญนะงวดนี้มาฝันคิดว่าจะไม่ฝัน มาฝันก็ตื่นเลยเอาเราฝันเนี่ยว่าคนที่ผู้ชายที่เห็นก็เขาตายไปเป็นปีแล้วนะจำได้
อ๋อครับครับปู่
รู้จักด้วย ก็คุยกันเฉยนี่แหละมันก็ธรรมดาเขาไม่ได้เป็นไรเราก็พอเราตื่นเราตั้งสติได้เอาก็ฝันอยู่ว่ะ มันเหมือนเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ครับ ครับแล้วนั้นปู่มีตัวที่ปู่ชอบหรือว่าปู่เน้นไหมครับปู่
ชอบนี่แหละ8998นี่แหละ
โอ้8998
ใช่
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจับ89มาใส่กับ82เป็น892ใช่ไหมครับปู่
82 ใช่
892นะครับ
298
298
อยู่ในนี้
ครับครับผม
ถ้าจะลดลงก็เป็น7997
ครับ
มีแค่นั้นถ้าจะลดจะลบหนึ่งก็เหลือ7ก็ 97
ครับ ครับ
ว่าจะต้องลดบ้างขึ้นลงบ้างเพราะว่ากันไง
อืมครับครับปู่
เพิ่มลดแต้ม
โอ้แต่ว่า79รู้สึกว่าจะเลขเป็นเลขดังนะครับปู่
เอา <laughs> อีกแล้ว
น่าจะเป็นเลขอั้นครับปู่79 76
อันอีกแล้ว
ครับครับปู่
97 67นี่อันเลยนี่
ครับกับ74ก็อั้นเหมือนกันครับปู่
เอา ปู่เขียนไว้เยอะแต่ว่าที่ชอบก็ชอบที่ให้ไปเที่ยวก่อนก็มี82มี91 90แล้วก็มีอะไร98เลยตัวจัดไป
ครับครับ
มันมีสี่หางนะสี่หาง
มี
อืม
มีรักแต่เก้า
96
แต่ว่าเลขที่ปู่ให้มาไม่อั้นเหรอครับปู่
ไม่อันนี่
ครับครับผม
เอ้าเลข89มันน่าจะอันนะมันดัง
อ๋อครับครับผม ก็ดังอยู่แต่ว่า
ก็ยังไม่รู้ ใกล้ๆวันก็อาจจะรู้ว่าตัวไหนจะดัง
ครับครับผม
แต่ของปู่ ไม่เป็นไรเพราะว่า ไม่การจ่ายกันอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาจะจ่ายเยอะกว่าเจ้าอื่น
อ๋อครับปู่หยิบจับลอตเตอรี่ไปแล้วใช่ไหมครับปู่
หยิบมาอย่างละใบวันนี้ไปได้มาอย่างละใบ
อ๋อครับ อ๋อ
ก็ไปได้ตัวนี้แหละ289นี่แหละ
ครับ
แล้วก็มี92อยู่ใบหนึ่ง เรามองไปเราก็เลยเอาหยิบเอาใบนี้92ใบหนึ่งพอมาถึงบ้านมาดูมันไม่ใช่มันเป็น62แปลกเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> ทำไมมองเห็นเลข9เขาได้มาเป็นเลข6
อืมครับ แล้วส่วนความฝันก็คือคนที่ปู่ฝันเห็นปู่รู้จักอยู่ใช่ไหมครับ
ผู้จ๋าแกเป็นผู้ใหญ่บ้าน แกเสียไปประมาณ ปีกว่าๆนี่แหละปีที่แล้วนี่
ครับ อืมแต่ว่าเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่า ใช่คนหนึ่งคนผู้ชายเสียไปแล้ว ก็เลย อยากไม่แน่หลักร้อยจะเป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับครับปู่ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
เขาเป็นคนนำมาไอ้ผู้หญิงเขาไม่รู้จักบ้านหรือไงเขาเลยพามา กันสองคนรถคันแรก รถคันแรกคันใหญ่นะ รถบรรทุกผักบรรทุก ของในตลาดนี่แหละ
ครับ
แต่มารอบหลังอีกก็ขึ้นเล็กคันเล็กมามีแต่ผู้หญิงมาเซลมาเต็ม ก็ลงไม่รู้จะใครมาแต่ละคนก็จะซื้อกล้วยอย่างเดียวไม่ซื้ออย่างอื่นเลย
ครับ อ๋อครับครับผม
ปู่ก็ พันมันปลูกก็ปลูกแล้วปลูกไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง มันยังไม่โตยังไม่ใหญ่มันให้ไม่ได้ เรื่องมัน
ครับ
คุยกันก็เราก็เลยตื่น มากันนึกว่าจะเรื่องจริง พอมาดูเวลามันตี 3 กว่าก็เอ้าเราฝันอีก ก็เลยมาทบทวนว่าเอ้ามันมี9เลยนี่ ถ้าฝันยิงกล้วยมันจะมี9
ครับ
ถ้าเราจะตีว่า เขาถามว่า เราถามเขาว่าจะไปทำไมล่ะกล้วยอย่าไปปลูกถ้าเอาไปปลูกมันต้องเป็นแปดนั่นแหละ แต่เราถามว่าเขาไม่ได้บอกเป็นหน่อนะเป็นต้น มีต้นกล้วยไหมครับผม แต่ว่าเป็นหนอนต้องเป็นหนึ่ง
ครับ
ก็มีส่วนได้มี91 92อยู่วางนี่ก็ได้
ครับครับผม
ไม่เยอะ แต่เลขสูงมากเลยเนาะคิดว่าจะไม่สูงขนาด
ครับ อืมครับปู่
แล้วสามตัวอีกคู่หนึ่งตัวไหนนะคะปู่
636
636เนาะโอเคครับผมยังไงก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
มันเหลือ3 วันนี้
ครับครับผมเหลืออีกไม่กี่วันเลขก็จะออกแล้วเนาะ
มันมีก็ วันที่ 4ก็เตรียมแล้ว
ครับครับผม แต่ว่าเลข
ดีอยู่ปู่ วันนี้ปู่ได้ฝันก็เลยก็สบายใจไปหน่อยคิดว่าจะไม่ฝันเมื่อวันที่แล้วเงียบปิดเลย
ครับ แต่ว่างวดนี้เลขปู่ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับปู่งวดนี้เลขสวยมากเลย
ก็ชอบอยู่ชอบในส่วนตัวปู่ชอบ
ครับ เดี๋ยวจะได้พา FC ไปสรุปตัวเลขท้ายคลิปยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับ
วันที่โชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ฤาษีนะคะสองตัวยังเป็นตัวเดิมนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ